โอเคนะครับเสร็จแล้วครับกับบ้าน นอร์ดิกมินิมอลครับ120 ตารางเมตรงบประมาณอยู่ที่ 1.6 ล้านนะครับอยู่กับเจ้าของบ้านแล้วก็ผู้รับเหมาสวัสดีทั้ง 3 ท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อ ลุงพร
ถ้าเรียกตามภาษาว่าเราก็เรียกลุงพร
ลุงพร
แต่ชื่อจริงชื่อสุพรสมดำครับผม
สุวรรณสมนำแล้วก็ลูกสาวคุณครูชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
คุณปุ้ยค่ะ
ครูปุ้ยแล้วก็ผู้รับเหมาน้องแม็ก
ครับ
ศักดิ์ชัย
จากหจก.ศักดิ์ชัยเสาปูนครับ
ครับ
โอเคบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วประทับใจเลยเจ้าของบ้านบอกว่าไม่หนีงานไม่ทิ้งงานแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆได้จริงๆบ้านหลังนี้จะไม่ใช่แบบนี้นะข้างบนจะไม่มีแบบนี้ ทำไมคุณพ่อถึงคิดเพิ่มเติมด้านบน
อ๋อก็ ผมเห็นว่ามันเป็นดาดฟ้าขึ้นมาแล้วเขาทำโครงสร้างเพื่อบ้านสองชั้นอยู่แล้วครับโครงสร้างแข็งแรงมากครับ ก็เลยผมคิดว่าเราจะเข้าไปทำความสะอาดข้างบนเนี่ยเราจะขึ้นยังไงก็เลยมีไอเดียคิดที่จะว่าทำบันไดขึ้นไป
ทำบันได เดินไปดูกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่มาเลยครับ
โอเคครับ เชิญครับ
มาดูบันไดเห็นไหมหลานๆนี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วเล่นแล้วเนี่ยหลานๆขึ้นมาแล้วหลานๆชอบเลย
<laughs> หลานๆนี่เอง ชอบขึ้นมาเล่นครับ
ข้างบนเป็นที่กางเต็นท์ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
สบายๆเลยโอเคครับขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนเลยครับ หลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
หนูขึ้นไปข้างบนได้ไหมลูก หนูขึ้นไปข้างบนเลยลูกไปเดี๋ยวขึ้นไปกันครับ
ไปขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นไปเลยครับเนี่ย
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
แต่ก่อนในแบบจะไม่ได้มีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีแบบนี้ครับในแบบแต่อันนี้คือนอกแบบคิดเองอันนี้ก็ราคาเรา
รวมน้องแม็กรวมกับราคานี้ไหมครับ
ไม่รวมครับไม่รวม
ไม่รวมใช่ไหมครับคิดเพิ่มอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเรามาดูกันครับ
ขึ้นดีๆนะ
บันไดเพิ่มขึ้นเข้ามา
บันไดเพิ่มขึ้นเข้ามา
ตามที่เห็นแล้วก็โอ้ บันไดก็จะเป็นแบบ เหมือนกับวงกลม
เหมือนกับวงกลม
หมุนเดินขึ้นเข้ามาเลยนะครับจะเป็นแบบนั้น แบบเดิมจะมีเพียงแค่ตรงนี้
จะมีเพียงแค่ ดาดฟ้าตรงๆ เป็นลานเฉยๆครับ
เฉยๆจะไม่ได้มี
ไม่
ราวกั้นแบบนี้เนาะ
ได้มีราวกั้นไม่มีอะไรครับไม่มีราวกั้นไม่มีอะไร
แสดงว่าตรงนี้ก็ตอนเย็นก็สามารถกางเต็นท์นอนได้
สามารถกางเต็นท์มาทำกิจกรรม
และที่สำคัญที่สุด
ทุกอย่างปิ้งย่างได้สบายเลยครับดูวิวทุ่งนาได้สบายเลยครับมันจะบรรยากาศลมเย็นดี
ก็เหมือนกับคุณพ่อบอกนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่าเราจะติดนั่นติดนี่เวลาขึ้นมามันจะขึ้นง่ายเนาะติดสายไฟประมาณนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ติดดงติดแอร์ถ้าเกิดเราเอาแอร์ขึ้นมาวางข้างบนก็จะโอเค
ก็โอเคเลยวางแอร์วางอะไรข้างบนได้เวลา
อันนี้เป็น แบบต่อเติม
แบบต่อเติมครับแบบต่อเติม
น้องแม็ก ก็ดูแลให้ได้
ดูแลให้ได้ครับ
ก็ ตอนแรกอ่ะคือ เรื่อง งบประมาณกับตัวบ้านนี่คือจบไปแล้วแต่ว่าพอเราจะสั่งอะไรเพิ่มเติมแกก็ยินดีดูแลให้ทุกอย่างครับ
ครับ อ๋อครับผม
ครับไม่ว่าช่างไม่ว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราขาดอะไรแกจะดูแลให้ทุกอย่างครับไม่ว่าช่างเชื่อมไม่ว่าอะไรแกจะดูแลให้ทุกอย่างเลย support ได้เลยครับผม
จัดให้ได้เลย อันเนี้ยปกติเวลาที่เขาทำบ้านในส่วนใหญ่จะเป็นเมทัลชีต
ใช่เป็น
ข้อเสียของเมทัลชีตเวลาฝนตกเสียงดังมาก
เสียงดัง
เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งในตัวนี้มันเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นหลังคาเพชรทีครับ
เพชรชีต
ครับผม
เป็นประเภทอดามัส
คล้ายๆกับ CPAC ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้นครับ
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
สีนี่คุณพ่อเลือกเอาแบบนี้เลยวะสีหลังคา
ครับผมก็ รวมๆกับผู้รับเหมาแกเอาสีมาให้ดูใช่ไหมโทนนี้มันโอเคกับบ้านไหมอะไรอย่างงี้พอเรามาปรึกษาว่าโอเคเราก็
เอาตามนี้เลย
จัดให้ตามนี้เลยครับ
ปกติเขาจะเป็นแบบสีอิฐเนาะ
ครับ
จะเป็นสีธรรมชาติแบบนั้นแต่ว่าอันนี้หลังนี้เป็นสีที่แบบสั่งทำพิเศษ
ครับ สั่งทำพิเศษ
ใช่ครับเข้ากันให้มันเข้ากับตัวบ้านครับ
ครับผม
อันนี้ก็จัดผู้รับเหมาก็เอาเจ้าของบ้านว่าไงก็จัดให้เลยตามนั้น
ครับ
จัดให้เลยครับ
นั่นแหละครับจัดให้เลย
<laughs>
อยากได้แบบนั้นจัดให้หมดครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างในตัวบ้านกันครับผม
ครับผม
ไป บันได เปลี่ยนแบบมันเป็นบันไดลงแบบนี้เนาะ
ครับเป็นบันไดวนครับเป็นบันไดวน
ก็ เวลาที่เราจะติดองค์ติดแอร์เนาะมันก็จะขึ้นง่ายบางครั้ง
ขึ้นง่ายมันเข้าไปทำความ สะอาดขี้นกอะไรนี่ก็มันไม่ต้องกลัวว่าจะตกอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
บ้านนี่เขาไม้เยอะเวลาสไตล์ไม่ว่าจะเป็นขอบหน้าต่างขอบอะไรต่างๆมันก็เลย
เยอะ ครับ
ไปด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ที่ผมขึ้นบ้านใหม่เมื่อวานเนี่ยก็เขามาเขาบอกว่า โอ้โหโครงไม้ทั้งหมดเลยเขาคิดว่าเป็นโครงไม้ทั้งหมดเลยครับ
ก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นโครงไม้
เขาก็จับ เขาก็ไม่รู้แล้วเขาเป็นไม้ถ้าผมไม่บอกเขาก็ไม่รู้เลยนะสวยมากเลยครับนี่
มาดูหน้าต่าง
ใช่ครับ
ระหว่างโครงไม้กับอันนี้อันไหนมันแพงกว่าน้องไหม
อะไรนะครับ
คือระหว่างเป็นไม้อย่างเช่นเป็นไม้แบบนี้ไม้แบบนี้กับแบบนี้อันไหนแพงกว่ากัน
แบบนี้จะแพงกว่า
แพงกันหมดเลยครับ
แบบนี้จะแพง
แพงกว่าเนาะ
ใช่ครับ
แพงกว่าครับ
ผมนึกว่าผมมาเป็นไม้จะแพงกว่าตัวนี้จะแพงกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แบบนี้จะแพงกว่า
แพงกว่า
มันหนาไหมครับ
อ่า
หรือว่าขึ้นอยู่กับว่าความหนาความบางด้วยไหม
ใช่ครับอยู่ที่ความหนาเลยครับ
หน้าต่างอันนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็น1.2 มิลนะครับตัวนี้
2 มิลเขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับหน้าต่างแบบนี้
เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมลายไม้สไตล์มินิมอล
อันนี้ สไตล์มินิมอลปกติมันจะไม่มีคาดแบบนี้นะจะเป็นกระจกบานเดียวเลย
ใช่เป็นกระจกบานแต่อันนี้เลือกตามใจที่เจ้าของบ้านเลือกเอาเอง
อ๋อคุณพ่อเป็นคนเลือก
ครับผมจะสั่งแบบไหนจะเอาเป็นโล่งก็ได้หรือจะเอาเป็นคาดก็ได้เพราะว่าปกติเนี่ยมันเป็นแผ่นเดียวกันตัวนี้มันประดับทีหลังครับนี่ตัวนี้มันไม่ใช่ว่าทำเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้คือทำช่องเดียวใหญ่ไปเลยแล้วก็เขาก็
ใช่ใช่ ก็มาใส่ทีหลัง
มาใส่ทีหลังครับ
อันนี้ก็
ครับผม
บ้านสมัยใหม่ละ นะ
<laughs> เป็น หน้าต่าง โค้งครับ
ลูกสาวผมเห็นครั้งแรกเห็นรูปที่แรกเขาบอกพ่อนี่ไม่ใช่บ้านเป็นอะไรลูกอันนี้ร้านกาแฟ ลูกสาวเห็นเปิดให้ลูกสาวดู
ลักษณะคล้ายๆคาเฟ่ครับคล้ายๆ
โอ้ คล้ายๆคาเฟ่
เขาบอกว่าเนี่ยพ่อนี่มันร้านกาแฟไม่ใช่บ้านบอก
เดี๋ยวนี้ความนิยมแบบนี้
เนี่ยทีนี้เรามาดูข้างในตัวบ้านกัน ประตูเริ่มต้นจากประตูคุณพ่อดึงประตูเข้ามาหน่อยครับนิดนึงนะ
ครับ
ที่เราเห็นตัวนี้ ประตูอย่างที่บอกว่าจะไม่ใช่ไม้เนาะ
ไม่ใช่ไม้ครับ
แต่มันจะเป็นลายไม้
จะเป็นลายไม้ครับ
ถามผู้รับเหมาแล้วบอกว่าประตูนี้จะแพงกว่าไม้ด้วยแพงกว่า
ครับ
ครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของฤดูฝนมันจะบวมมันจะปิดไม่ได้ตรงนั้นจะตัดปัญหาไปได้เลยอายุการใช้งานนานไหมครับน้องแม็ก
ครับผม
ผมว่าน่าจะเป็น10 ปีครับ
นานกว่าไม้อยู่แล้วนะ
ผมว่าไม่น่าจะอยู่20 ปีครับคือถ้าเราใช้ดีๆคือมันอยู่กับเราไปตลอดตลอดยาวๆเลยครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรคือถ้ามันไม่มีอะไรไปกระแทกไม่มีอะไรมันคงทนมันก็อยู่สภาพเดิมเหมือนเดิม
ไม่มีคนไปทำลายมันเนาะ
ใช่ไม่มี
โอเค
คือว่าแดดกับฝนนี่มันทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคเปิดเข้ามาดูกันครับ
ครับผม
ภายในตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ครูปุ้ยเป็นไงครูปุ้ยประทับใจกับผลงานไหมนี่
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมครับ
คือตรงตามแบบแล้วก็แอบเข้ามาดูช่างทุกเสาร์แล้วก็ดูอย่างเงี้ยค่ะเสาร์ที่ก็จะเข้ามาดูบ้านตลอดพี่แม็กก็เข้ามาตลอดเลย
อ๋อ แสดงว่าเราจะดูตลอดว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงตรงไหน
ครับ
ค่ะเราจะดูตลอด
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการอย่างเช่นต้องการปลั๊กไฟเพิ่มจุดนี้ก็จะมาบอกมาชี้คุณแม่ก็จัดการให้
ค่ะได้ค่ะ
ครับแจ้งได้เลยครับ
ได้ เนาะ อยากได้
รวดเร็วทันใจเลยค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้วางแผนว่าอาจจะเป็นทีวีทีวีก็จะมีปลั๊ก
ใช่ค่ะใช่
ครับ
รองรับได้
รอ
ใช่ไหมครับอยากจะติดองค์ติดแอร์เหมือนกับในห้องแต่ละห้องรองรับในเรื่องของการติดแอร์ได้ คุณพ่อเขาไว้ใจตั้งแต่รุ่นพ่อเขามาแล้วอันนี้มารุ่นลูกถ่ายทอดกันมาเลย
ไว้ใจมากเลย แล้วข้อที่ผมประทับใจมากก็คือว่าสมมุติว่า พอช่างทำแล้วเกิดมีปัญหาปุ๊บผมแจ้งไปปุ๊บภายในไม่เกิน1 ชั่วโมงเขาจะมาดูให้ทันทีเลยครับ
อ๋อ
นี่คือความประทับใจของผม
อืม
ที่สุดเลยครับคือแกจะดูแล
เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เน้นรวดเร็วครับ
ดูเร็วมากเน้นมาก
คือเจ้าของบ้านเขาอยู่หน้างานตลอดเนาะถ้ามี
ดูแลหน้างานตลอด
ใช่ครับใช่ครับมีปัญหาแกจะวิ่งมาทันทีเลยครับนั่นเลยครับไม่มีการทิ้งว่าข้ามวันไม่มีครับ
ปัญหาปุ๊บเขาจะโทรไปหา อ๋อ เห็นเลย
แกจะมาถึงเลยแกมาดูหน้างานแล้วแกแก้ไขให้ทันทีเลยครับ
แจ้งให้ได้เลย
สุดยอดมากผม
โอเคเรามาดูด้านนี้ก่อนห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ ห้องรับแขกไหมหรือว่าเป็นห้องแบบไหน
ห้องสักล้าง
ตรงนี้จะทำเป็นครัวค่ะ
เราจะทำเป็นครัว
ช่องนี้
จะบิวเป็นครัว
ช่องนี้จะเป็น
เราจะบิวเป็นครัวตรงนี้
ครับผมแต่เราไม่ได้ทำเป็น
ตรงนี้
อิฐปูนทำเป็นซิงค์อะไรแต่เราจะเอาแบบสำเร็จมาวางแต่ตอนนี้ใช่ครับแต่ในตัวแบบมันไม่มีไงครับผมว่าจะสั่งทำเพิ่มก็ผมว่าเอาแบบที่ว่าเราซื้อแล้วมาใส่เลยดีกว่า
อ๋อจะเป็นแบบนั้น อ๋อเป็นแบบนั้น
ครับผม
หลอดไฟอันนี้เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกหรือว่าน้องแม็กจัดให้
อ๋อเลือกเองค่ะตรงนี้คือเจ้าของบ้านสามารถเลือกได้เองเลยตามแบบที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
เลือกเองใช่ไหมครับ
ผู้รับเหมาให้เลยครับ
หารูปแล้วส่งมาให้
ชอบแบบไหนเลือกได้เลย
ได้รูปมาปุ๊บส่งมาให้เขาเลยโอ้ตามนี้เลย
ใช่ครับ ไม่เขา พาไปดูที่ร้านเลยครับพาไปดู
พาไปดูค่ะถ้าเรา
อ๋อ
ที่ร้านเลย
ไม่มีรถไปเขาก็จะมารับเราไป
เขาจะมารับเราไปเลยเขาบริการขนาดนั้นเลย
มีบริการบริการ
บริการด้วยค่ะสุดยอดมากเลย
ทุกๆหลัง ทุกๆหลังจะดูแลดีแบบนี้ไหมนี่
ใช่
ครับดูแลแบบนี้ทุกหลังครับ
ทุกหลังค่ะทุกหลัง
<laughs> ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเขารับแค่ในจังหวัดสุรินทร์ส่วนจังหวัดข้างเคียง
ครับ
คือ
ครับ
ทุกๆหลังที่น้องแม็กสร้างบอกว่าขอแค่มันเป็นแบบเอาคุณภาพก่อน
เน้นคุณภาพ
ไม่อยากจะรับงานเยอะเนาะ
ครับผม
เน้นผมเน้นคุณภาพกับบริการ ผมดูแลสองอย่างนี้ค่อนข้าง
ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างเองไม่หนีงานไม่ทิ้งงานถ้ามีปัญหาภายใน1
ใช่ครับครับ
ชั่วโมงอันนี้เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะที่คำพูดเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเนาะ
ไม่ ค่ะ
ไม่ครับคือผมไม่รู้ว่า
ผมจะถามแบบนี้ด้วย
จะมาถ่ายบ้านด้วยซ้ำไปผมยังวิ่งอาบน้ำมาเขามารออยู่
เตรียมตัวไปค่ะ
เตรียมตัวไม่ทันเลย
เตรียมตัวไม่ทันเลย
ผมเตรียมตัวไม่ทันเลย
ประทับใจนะด้านหลังอันนี้เป็นห้องอะไรน้องแม็
อันนี้เป็นห้องซักล้าง
ซักล้าง
อ๋อเป็นห้องซักล้างอย่างเช่นเครื่องซักผ้าพวกนี้ใช่ไหมนี่จะอยู่ตรงนี้
ครับ ใช่ครับผม
ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ2 เมตรคูณสัก3 เมตรโดยประมาณก็จะเป็น
ใช่ครับ
ห้องซักล้าง
3 เมตรกว่า
ประมาณนั้นเนาะคุณพ่อ
กว้างประมาณ3 เมตรกว่าครับ
อืม โอเค
3 เมตร 20 3 เมตร 30นี่ประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วหน้าต่างก็ให้บานใหญ่ค่ะเพิ่มบานตอนแรกมันเป็น
ตอนแรกตอน
มันจะเล็กกว่านี้นะครับ
ระแนงอะค่ะเป็นช่อง
แรกอะ
เอาเป็นระแนง
เป็นช่องระแนงใช่ครับนี่ผู้รับเหมาอ่ะเขาให้เราเองโดยที่ไม่ได้เพิ่ม
ช่องช่องอะค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เพิ่มค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายใช่ครับปกตินี่ตรงนี้ถ้าในแบบเนี่ยมันจะเป็นก่อพวกบล็อกระแนงเฉยๆ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็บอกว่าขอเป็นแบบนี้ได้ไหม เขาให้เลยแต่เขาไม่ได้คิดเพิ่ม
โอเคเนาะ อืม
ถามว่ามันเพิ่มอยู่แล้วครับพูดถึง <laughs> แต่ผู้รับเหมาก็ให้ครับผม
ประมาณว่าผู้รับเหมาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เยอะเกินไปก็โอเคเนาะ
สุดยอดมาก
โอ้นี่
<laughs>
ดูแลได้ครับ
ประตู
เฮียสุดยอดมาก
ยินดีครับ
ไฟอันนี้ขออนุญาตดูประตูลืมดูประตูบานนี้
ครับผมนั่นแหละ
ดูบานโค้ง
มันโค้ง
อันนี้เป็นบานโค้ง
สวยมาก
อืม
ครับ
นี่เห็นไหมผมเห็นว่าก็โอเคนะรูปแบบประตูโอเคเลย
ในแบบบ้านเขาเป็นไม้ครับแต่ว่าพอเรามาปรึกษากันดูว่าตรงนี้มันบ้านทรงนอร์ดิกเนี่ยมันไม่มีกันสาดมันไม่มีที่บัง
อืม ครับ
ลมบังแดดบางคน
น้ำ
ใช่น้ำมันจะสาดมามันจะผุมันจะโค้งไงครับ
ครับ
ก็เลยขอเป็นอลูมิเนียมได้ไหม
อืม
แล้วก็แกก็ไม่ได้ว่าแกให้เลยครับ
ตามนี้เลยเนาะ
ตามนี้เลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้หักจากแล้วก็ไม่ได้เพิ่มด้วยแกให้เลยผมประทับใจมากเลยครับ
อืม ตามนี้
นั่นแหละครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันจะมีสามห้องนอนแล้วก็จะมี2ห้องน้ำส่วนห้องน้ำก็จะมี1ห้องนอนที่มี
ครับ
ห้องน้ำในตัวประตูนะครับประตูหลายๆหลังที่ผมไปดูนี่จะเป็นแบบ UPVC นะครับหรือบางครั้งก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ PVC เหมือนกับในห้องน้ำ
อ๋อปิดมันเดี๋ยวสมัยนี้จะมีพวกปิดผิวเลยครับปิดผิวมีลา
PVC
อ๋อ
มิเนต
อ๋อ
โอ้หลายอย่างแต่หลังนี้
หลายอย่างอยู่ครับ
เป็นไม้เต็มๆเลยไม้สักใช่ไหมคุณพ่อ
ไม้สักเต็มๆเลย
ไม้สักใหญ่ๆเลยเป็นแบบนี้แค่ประตูก็น่าจะ
ครับ
เท่าไหร่แล้วน้องแม็กอันที่ถามตรงๆถึง
ต้องถามคุณพ่อเลย
<laughs> เกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่นครับเกือบหมื่น
เราที่เห็นประตูนี่ถือว่าไม่ธรรมดาห้องนี้จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3.5 คูณ 3 เมตรนะครับห้องนี้เขาติดแอร์แล้วนะครับ
ครับ
ตามที่เห็นส่วนผ้าม่านนี้ติดทีหลังนะไม่ได้เกี่ยวกับมีเรื่องของ
แต่อันนี้ก็เลือกได้ครับเพราะว่าเนี่ยไอหน้าต่างตัวนี้ปกตินี้
ค่ารับเหมานะ
มันเป็นแบบนี้ครับมันเปิดได้ข้างนี้ครับนี่อันนี้คือเลือกเองนอกจาก นอกเหนือจากอันนี้เปิดได้ครับคือเราเลือกเองเพราะว่า
อืม
ปกติมันจะเป็นบานเล็กๆในแบบนะครับแต่ว่าเราขอขยายแบบแล้วก็เอาแบบนี้ครับ
อ่าฮะ อืม
ก็ผู้รับเหมาก็ยินดีครับ
จัดให้เลย
จัดให้เลยแล้วก็แกก็ไม่คิดเพิ่ม
อืม อืม
ครับคือว่าถ้าอันไหนที่หยวนได้ แกบอกว่าโอเคผมหยวนได้
อืมแต่ขอให้เปลี่ยนก่อนที่จะทำไม่ได้หมายว่าทำแล้วมาเปลี่ยน
ครับผม ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วก็ต้องปรึกษาก่อนว่าวันนี้นะเรา ก่อบล็อกมาถึงที่จะวางแผนทำ วงกบแล้ว
ครับ
ต้องบอกให้ช่างเขาทราบด้วยว่าจะได้ไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อไงครับผม
อืม โอเคเลย
ครับผม
นะ อันนี้ห้องที่หนึ่งต่อไปห้องที่สองกับห้องที่สามห้องที่สองกับห้องที่สามนี่จะคล้ายกันเลยครับต่างกันตรงที่อีกห้องหนึ่งนี่จะมีห้องน้ำในตัวส่วนห้องนี้อันนี้เป็นห้องที่สองไง
ครับ ครับ
เข้ามาดูกันครับ
อันนี้
โอ้
พอห้องที่สองจะเป็นใช้ห้องน้ำส่วนกลางครับ
ผ้าม่าน
อันนี้เป็นผ้าม่าน
อย่างที่บอกว่าที่ที่พามาดูตรงนี้จะไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับอันนี้เป็นบ้านคนนะครับ ดูทรงดูอะไรต่างๆนี่ใช่เลยครับร้านกาแฟก็จริงๆเปิดเป็นร้านกาแฟก็ได้นะ
อ๋อ
นี่ครับหน้าต่างลงมาแล้วก็จะมีประตูเปิดเข้าไปนะครับ
น่าจะ ครับผม ออกไปด้านนอกได้
ไปแล้วนอกเป็นระเบียง
ใช่ครับมันเลื่อนได้สอง
แบบนี้ได้ เลื่อนได้สองช่อง
ช่องครับ แต่มันล็อกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
จะเลื่อนได้ทางเขาได้ทุกทางครับเลื่อนได้ทุกทาง
อืม อ๋อ จะเป็นแบบนี้
ครับผม
ก็จะมีกระจกนิรภัยพร้อมกับเขาเรียกว่าอลูมิเนียมใช่ไหมครับอลูมิเนียมเนาะ
เป็นสแตนเลสครับ
กระจก
เป็นสแตนเลสเนาะ
เป็นสแตนเลสเขาเรียกกระจกอะไรนะ
กระจก temper ครับ
ครับเรา
กระจก
นิรภัย
temper นิรภัยครับ
temper แตกแล้วมันจะไม่เป็นคมให้บาดมันจะเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดเหมือนกับรถที่เขาใช้กันนะครับก็จะประมาณ
ครับ ใช่แต่มันทนมากครับกระจกตัวนี้มันกันพวกกันกระแทกอะไรได้ดีกว่า กัน เหมือนอะไรเหมือน
ชื่อมันก็บอกนะกระจกนิรภัยนะมันก็ค่อนข้างจะรับแรงกระแทกได้ดี
ครับเหมือนกระจกที่อยู่ภายนอกได้นะถึงนะ มันรับ
โอเคครับห้องนี้เห็นไหมครับไฟโอ้โหเป็นไฟ
เปลี่ยนสีได้นะ
สุดยอดครับเปลี่ยนสีได้นะลองเปิดนี่เจ้าของ
ไหนลอง
สงสัยเจ้าของห้องเป็นคนเลือกแน่ๆนะ
อ่า
นี่
แต่อารมณ์
มัน แล้วแต่อารมณ์ไอ้นั้น
โอ้ มันมีสามโหมดมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สี warm สว่างมากสว่างน้อย คุณพ่อนี่ก็งงอยู่ไม่รู้ว่า <laughs> มีไฟประเภทนี้ด้วยนะ
นั่นแหละ <laughs> ผมก็งงอยู่
ไฟสมัยใหม่บ้านสมัยใหม่ก็ต้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ไฟสมัยใหม่ครับ แต่ผู้รับเหมาเขาให้ เราเลือกแต่เขาก็ไม่ได้ นั่นนะเขาให้เลย
ไม่ได้เพิ่มตังค์ครับอยู่ในงบประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ อยู่ในงบประมาณตัวนี้เขาให้เลย
โอเคเลยการจุดไฟแต่ละจุดครับอยู่ตามที่เห็นเลยปลั๊กไฟเราอยากจะได้ตรงไหนก็เพิ่มได้
ครับ ครับ
แอร์จะติดตั้งตรงไหนบอกเขาก่อนเนาะถ้าบอกเขาก่อนก็จะได้วางแผนไว้ให้ถูก
บอกเขาก่อนใช่ครับ คือเขาจะมีแบบแล้วก็เขาจะลอยไฟให้แบบนี้ทุกห้องครับ
ครับ
ก็จะมีใช่
เผื่อไว้เนาะ อนาคตเผื่อได้ติดแอร์มันก็จะง่าย
ใช่
โอเคต่อไปไปดูห้องนู้นนะครับห้องนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับ
มันมีแต่ ครับผม
จะเป็นการใช้ห้องน้ำรวมนะครับ
ใช่
เรามาดูห้องนี้
อันนี้มันเป็นห้องน้ำส่วนกลางเพราะว่าบ้าน
ห้องน้ำรวม
ใช้ห้องน้ำรวมครับไอ้ตัวนี้ใช้ห้องน้ำ
ก็จะมี2ห้องน้ำครับอันนี้เป็นห้องน้ำรวมถัดจากนั้นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องก็จะอยู่ในห้องเนี่ยห้องนอนนี่ตรงนี้ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอานี้จะเป็นเขาแบ่งกันแล้วอันนี้จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่อยู่
<laughs> ครับ
จะเป็นประมาณนี้นี่อันนี้เจ้าของห้องเขาครับห้องนะครับตามที่เห็นนะสุขภัณฑ์เวลาเดินเข้ามาครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการปูกระเบื้องจนกระทั่งชิดบริเวณที่เรียกเป็นผนังเลยครับส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นก็ยังไม่ได้ติดเขาก็จะเดินสายมาไว้
ครับ
นะครับก็จะรองรับในเรื่องของการที่จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆ
แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน สำหรับชักโครกเนี่ยในแบบอ่ะเขาอาจจะให้ราคามาประมาณ 4,000 บาทแต่ไอตัวที่เรา เอาตัวนี้คือเพิ่มเจ้าของบ้านสามารถเพิ่มเองแต่ก็ถ้ามันเกินงบประมาณที่นั้นอันนี้มันรู้สึกว่า 8,000 กว่าบาทก็เราก็เพิ่มประมาณ
ครับ นิดหน่อย
4,000 นิดหน่อยครับก็เพิ่มอันนี้เราเลือกเองถ้าไม่เกินในงบที่
อ๋อ
เขาให้มาในแบบบ้านนะ
ครับ
เราก็สามารถเลือกได้ทุกแบบเลย ครับผมแต่ถ้าเกินประมาณนิดหน่อยก็คุยกันได้เขาไม่ว่าอะไรครับผม
เพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถบอกได้ ไม่เป็นไร โอเคครับ ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นประตูแบบ UPVC
ครับ
ห้องนอนโอ้ห้องนอนห้องนี้
แต่เขาไม่ได้
ตามที่เห็นครับ
เพิ่มที่นอนให้นะเราซื้อเองอันนี้
อันนี้ <laughs> ไม่ได้แถมให้ใช่ไหมครับ
ไม่ <laughs> ได้แถมให้
หลังต่อไปน่าจะมีการแถมที่นอนด้วย
ใช่ไม่แน่ครับ
<laughs> ผมว่าหลังที่สองหลังที่สามสงสัยก็ต้องมีแบบ
หลังที่สองที่สามนี่
ให้มันเสร็จช่วงปีใหม่พอเสร็จช่วงปีใหม่ขอที่นอนเป็นแบบ
ใช่ น่าจะสวัสดีไหม
สวัสดีปีใหม่เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ โอเคห้องนี้ก็จะคล้ายๆกับห้องแรกเห
ครับ ครับ
มือนกันครับเพียงแต่ว่าห้องนี้จะมีห้องน้ำเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้
เหมือนกัน แต่หน้าต่างเขาในแบบมันจะเป็นบานกระทุ้งครับ หน้าต่างนะครับ
จะเป็นบานยาวลงมาเปิด
หน้าต่างเนี่ยมันเป็นบานกระทุ้ง แต่ผู้รับเหมาคุยกับผู้รับเหมาเขาบอกว่าไอ้บานกระทุ้งเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้อันนี้เป็นบานผลักครับ
อ๋อ
คือแกให้บางตัวนี้อาจจะเพิ่มงบประมาณ นิดหน่อยหรือต่างกันแต่แกก็ให้ได้เท่าเอาที่เจ้าของบ้าน
ถ้าอยากได้เหมือนบ้านหลังนี้เลยงบประมาณเท่าไหร่
ต้องการ
1.6 ล้านเลย
1.6 ล้านเลยครับ
เอาแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
1.6 ล้านเลย ยกเว้นที่นอนต้องซื้อเอง
ที่นอนซื้อเอง
ไปดู
สุดยอดครับเฮียแม็กแกสุดยอดมากเลย
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็โอเคแล้วครับกับบ้าน
ครับ
1.6 ล้านนะครับอยู่ที่120 ตารางเมตรโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละประมาณ 13,000 ถึง 14,000 บาท
ครับ
ก็จะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบนี้จบครบที่เดียวไม่หนีงานไม่ทิ้งงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความพอใจของเจ้าของบ้านก็จะเป็นอีกหนึ่งผู้รับเหมาที่พาทุกคนมาดูเพื่อเป็นแนวทางกับ ศักดิ์ชัย
สักใจเสาปูนครับผมจะกสักใจเสาปูน
เสาปูน หจก.ศักดิ์ชัยเสาปูนน้องแม็กแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อพรแล้วก็น้องปุ้ยคุณครูปุ้ยนะครับที่พามาเยี่ยมชมบ้านสวยๆเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนที่ต้องการบ้านแบบสวยๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ